โอ้ยเบา
ลีลาการลงถือว่ายอดเยี่ยมครับ
เมามันตีลังกาด้วย ผมเห็นบังนี่ละ
220ผ่าน
โอ้ยบอกว่ามันล้างกินไป
70 10 วิ ไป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  ที่รี่เลย สุดยอดการเดินทางครับ เหลือจังหวะสุดท้ายครับ จังหวะข้อที่เป็นยังไงครับติดตาม ข้อ เบียดไปลูกเบียดไปเบียดไป เบียดไปเบียดไป สุดยอดครับ ยังล่างดียังล่างดี ลากไปลากไป เอาลากไป
บ่ได้ไหลดอก
สุดยอด นี่คือลีลาครับการวางหางของศ.ราชวงศ์ จังหวะแรกขึ้นเนียนครับ ขีดเส้นขึ้นนะครับ ตำแหน่งในการวางหางกับบอถือว่าธรรมดาครับสุดยอด
บั้งไฟแย่ง
ที่ เป็นยังควันบ่
ควันมัน
โอ้ควันมันไหลมัน
โอ้ยเห็นเด้อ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 
ใส่ อันนี้ยังล่างๆ ฝ่าไปฝ่าไป
10 คะแนนได้หัวมัน
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่
60
60บ่ จาก แล้วก็ที่70พุ่นล่ะ
โอ้เบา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 
เบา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 
190ผ่าน นี่ครับลีลาการวางหางครับ บั้งไฟสอราชวงศ์นะครับณฐานจุดบ้านทรงย่างครับ จังหวะการเดินทางนะครับ ยอดเยี่ยมครับ วางหางก็ถือว่าดีนะครับ
โอ้ยเบา
ลีลาการลงถือว่ายอดเยี่ยมครับ
เมามันตีลังกาด้วย ผมเห็นบังนี่ละ
220ผ่าน
โอ้ยบอกว่าเงินล้านมันขึ้นไปนี่นะ
สมราคาครับ ขึ้นงามอยู่
ครับจังหวะเดียวโอ้ มีข้อเย็ดออกน้อยๆอีก งาม240
สูสีมากๆแล้วอะ
ดูสีเลขไหนล่ะ เลข500นะ
410 ศ.ราชวงศ์